อ่ะสวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาพิสูจน์กันนะครับว่าทำไมเส้นตรงที่ตั้งฉากกันผลคูณของความชันนั้นเท่ากับลบหนึ่งนะครับ อ่าโดยในการพิสูจน์นะครับขาไปเราก็จะให้ แอล หนึ่ง และ แอล สอง ก็คือเส้นตรง แอล หนึ่ง และ แอล สอง เป็นเส้นตรงที่ไม่ขนานกับแกน y มีความชันเท่ากับ เอ็ม หนึ่ง และ เอ็ม สอง ตามลำดับ ถ้า แอล หนึ่ง ตั้งฉากกับ แอล สอง ก็คือเราจะพิสูจน์ให้ได้ว่า เอ็ม หนึ่ง คูณ เอ็ม สอง เนี่ยก็จะเท่ากับลบหนึ่ง นะครับ อ่ะ ก่อนในการพิสูจน์ขาไปนะครับ อ่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะให้ แอล หนึ่ง และ แอล สอง ตั้งฉาก อ่ะ ตั้งฉากกันนะครับ และ แอล หนึ่ง แอล สอง อ่ะ แอล สอง ทำมุมเซตาหนึ่ง เซตาสอง ตามลำดับ อ่ะ อ่ะ ก็คือทำมุมเซตาหนึ่ง เซตาสอง เนี่ย กับแกน x นะครับ อ่ะ โอเค อ่ะ คราวนี้ความชันของ อ่ะ ก็คือความชันของ แอล หนึ่ง นะครับ เท่ากับ เอ็ม หนึ่ง ซึ่ง ความชัน เอ็ม หนึ่ง เนี่ยก็คือ เราก็จะใช้ เอ่อ เรื่องตรีโกณมิติเข้ามาช่วยนะครับ ซึ่งเราก็จะได้เป็น แทนเซตาหนึ่งนะครับ อ่ะ มันก็คือข้ามชิดนั่นเองนะครับ โอเค จาก อ่า ต่อมาก็คือความชันของ แอล สอง ก็คือในทำนองเดียวกันเลยนะครับ ก็จะเท่ากับ เอ็ม สอง ซึ่งก็จะเท่ากับแทนเซตาสอง อ่ะ พอตรงนี้เราก็จะได้ เซตาสองขึ้นมา ซึ่งเซตาสองก็เท่ากับ เก้าสิบ องศาบวกเซตาหนึ่ง ซึ่งแทนเซตาสอง เท่ากับแทน เก้าสิบ องศาบวก เซตาหนึ่ง แล้วเราก็จะได้ แทนเซตาสองเนี่ยเท่ากับลบ คอสเซตาหนึ่ง ดังนั้น แทนเซตาสองนะครับ ก็จะเท่ากับลบหนึ่งส่วน แทนเซตาหนึ่ง อ่ะ ก็คือจากตรงนี้ พอเราจัดรูปนะครับ ก็จะได้เป็นแทนเซตาหนึ่งคูณกับแทนเซตาสองซึ่งเท่ากับลบหนึ่ง อ่ะ จากแทนเซตาหนึ่งกับแทนเซตาสองมันก็คือ เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง ตามลำดับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า เอ็ม หนึ่ง คูณ เอ็ม สอง เท่ากับลบหนึ่ง นั่นก็คือความชันคูณกัน ก็จะเท่ากับลบหนึ่ง ก็คือจะได้ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ อ่ะ ต่อมาก็จะเป็นขากลับนะครับ อ่ะ ก็คือในทางกลับกัน ก็สามารถพิสูจน์ได้นะครับว่า เส้นตรงสองเส้น มีผลคูณของความชันเท่ากับลบหนึ่ง แล้วเส้นตรงทั้งสองจะตั้งฉากซึ่งกันและกัน อ่ะ ก็คือจากตรงนี้เราก็จะ เอ่อนำไปสู่ทฤษฎีบทนะครับ อ่ะ แต่ว่าเราก็จะมาพิสูจน์ขากลับกันก่อนนะครับ โดยขากลับนั่นก็คือ เราก็จะให้ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง นะครับ เท่ากับลบหนึ่ง เราก็จะได้ แทนเซตาหนึ่ง แทนเซตาสอง เท่ากับลบหนึ่งนั่นเอง อ่ะ จากนั้น แทนเซตาสองของเรา ซึ่งก็เท่ากับ ลบหนึ่ง หารด้วยแทนเซตาหนึ่ง แทนต่อมาแทนเซตาสองก็จะเท่ากับลบ คอตเซตาหนึ่ง อ่ะ และจะได้แทนเซตาสองเท่ากับแทนเก้าสิบ บวกเซตาหนึ่ง ดังนั้นเซตาสองนะครับ ก็คือ เก้าสิบ องศา บวกด้วยเซตาหนึ่ง อ่ะ สุดท้ายเมื่อเราย้ายข้างมานะครับ ก็จะได้ว่าแทนเซตาสองลบแทนเซเอ้ย เซตาสองลบเซตาหนึ่งเท่ากับ เก้าสิบ องศา อ่ะ ก็คือจากเซตาสองเท่ากับ เก้าสิบ องศาบวกเซตาหนึ่ง เราก็ย้ายเซตาหนึ่งมาลบ เราก็จะเป็นเซตาสองลบเซตาหนึ่งเท่ากับ เก้าสิบ องศา ซึ่งจากที่เซตาสองลบเซตาหนึ่งเท่ากับ เก้าสิบ องศา ซึ่งมันก็คือมุมฉากนั่นเองนะครับ ดังนั้น อ่ะ จากตรงนี้เราก็จะได้ว่าเส้นตรง แอล หนึ่ง เนี่ย ตั้งฉากกับเส้นตรง แอล สอง นั่นเองนะครับ อ่ะ ขากลับก็เท่านี้นะครับ